ครับ ต่อไปก็จะเป็นการสอนวิธีการแก้ตัวแปรนะครับ ในข้อที่สาม ก็ก่อนที่จะเริ่มแก้ตัวแปรก็จำไว้อย่างหนึ่งว่า เอ็ม สิบ ถึง เอ็ม สิบสาม ห้ามเปลี่ยนแปลงเด็ดขาดนะครับ ห้ามคือห้ามแก้นั่นแหละครับ ก็ทีนี้เราอยากจะเปลี่ยนอย่างเช่น เอ็ม ยี่สิบ เป็น เอ็ม เจ็ดสิบแปด อ่าก็ไปหา เอ็ม ยี่สิบ ทั้งหมดใน ladder นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น เอ็ม เจ็ดสิบแปด นะครับ เจ็ดสิบแปด เอ็ม ยี่สิบ เป็น เอ็ม เจ็ดสิบแปด เอ็ม ยี่สิบ อยู่ไหน อ่า เอ็ม ยี่สิบ เป็น เอ็ม เจ็ดสิบแปด ครับ ทีนี้เราลองเปลี่ยน T บ้าง อ่า อย่างเช่น อยากเปลี่ยน ที สี่ ที สี่ เป็น T เท่าไหร่ดี สิบสอง ที สี่ เป็น ที สิบสอง แล้วก็ไปหาทั้งหมดใน ladder เลยครับว่า ที สี่ ที สี่ อยู่ที่ไหนบ้าง อ่า ที สี่ เป็น ที สิบสอง นะครับ ค่า D ก็คงเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ อ่า ไปหา ที สี่ อีก ที สี่ ที สี่ อ่า นี่ ที สี่ อีก เป็น ที สิบสอง นะครับ ปั๊บ อืม หมดหรือยัง พยายามเช็คให้ดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเช็คผิดพลาดนี่ก็เกมนะครับ อ่า อ่า แน่ใจว่าหมดแล้วมั้ง หมดแล้วแหละครับ ก็ลอง simulation ดูครับว่ามันยังจะเหมือนเดิมไหม อืม อ่ะ กระตุ้น เอ็กซ์ ศูนย์ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่า ลองกระตุ้น เอ็กซ์ หนึ่ง ระบบจะเริ่มทำงานนะครับ ปาบ อืม โอเค อืม ลองลดหน้าจอลงก่อน อืม เหมือนเดิม ทีนี้ลองกด เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สาม มันจะติดกระพริบทั้งสองอัน อ่า ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ากด เอ็กซ์ สาม อีกหนึ่งที มันก็จะ อ่า ระบบจะเดิน เมื่อกี้เหมือนกดไม่ติด กดติดละ ระบบจะเดินเหมือนปกตินะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ